ฟุรินสึสึจิ หรือ เอนดิแอนทัส เป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมปลูกเพื่อการจัดสวนในญี่ปุ่น ที่มีความทนทานต่ออากาศหนาวเย็นมากค่ะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ใบจะมีสีแดงเข้มทั้งต้น พุ่มใบหนาสวยมากๆเลยค่ะ พอเข้าใกล้หน้าหนาว ใบจะร่วงทั้งต้นเหลือแต่กิ่ง แต่ด้วยความที่ทรงพุ่มหนา กิ่งอยู่ติดกันทีๆ เวลาที่หิมะตก หิมะจะตกค้างอยู่บนต้นเป็นเวลานานและเป็นจำนวนมาก ทำให้ทรงพุ่มสวยมากค่ะ แม้ว่าหิมะจะละลายช้า กิ่งกับลำต้นจะสัมผัสกับหิมะเป็นเวลานานกว่าต้นไม้ชนิดอื่น แต่ต้นก็ไม่เสียหาย ทนหนาวมากค่ะ เมื่อออกดอก ดอกจะเป็นรูประฆังคว่ำ อยู่กันเป็นพวงแน่นๆ มีกิ่งเป็นชั้นๆ ถึงดอกจะดูเล็กๆ แต่พออยู่กันเป็นจำนวนมากก็ทำให้ดูสวยงามค่ะ เท่าที่รู้จักมีสีขาว สีชมพู และสีแดงเข้ม สวยทุกสีค่ะ